ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดอะเทเลกราฟได้รายงานว่าเปาโล มาลดินีตำนานแนวรับของเอซีมิลานยินดีร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือกันออกมาว่าเขาตกเป็นแคนดิเดตถูกพิจารณาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของผู้อำนวยการฟุตบอลคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเมื่อวันพุธที่ผ่านมาริชาร์ดอาร์โนได้ออกมายืนยันจะอำลาบทบาท ซี อี โอ ของทีมปีศาจแดงแน่นอนแล้วหลังจากเซอร์จิมเรดคลิฟผู้ถือหุ้นรายใหม่เตรียมเข้ามายกเครื่องงานบริหารส่วนของฟุตบอลครั้งใหญ่ในถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ด นอกจากนี้จอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการฟุตบอลคนปัจจุบันและเดวิดแฮร์ริสันผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลก็ถูกคาดการณ์ว่าน่าจะย้ายออกตามไปเร็วๆนี้หลังเซอร์จิมเรดคลิฟมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่อยากนำทีมงานของตัวเองเข้ามาทำงาน ส่วนชองโคลดบลองอดีต ซี อี โอ ของยูเวนตุสถูกคาดหมายให้เป็นตัวเต็งเข้ามาแทนที่อาร์โนขณะที่ดุกกี้ฟรีดแมนผู้อำนวยการกีฬาของคริสตัลพาเลสถูกพิจารณาดึงตัวมาสร้างอาณาจักรใหม่ในทีมปีศาจแดงด้วย สำหรับมัลดินีมีบทบาทสำคัญในการดึงตัวนักเตะตัวหลากหลายคนไม่ว่าจะเป็นเตโอเอร์นันเดส ราฟาเอลเรอัล โอริวิเยชิลู ฟิกาโยโทมอรี และไมค์เมยอง รอบดอสันได้รายงานว่าแม้ว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะไม่ได้เป็นกัปตันทีมอีกต่อไปแต่เขายังคงมีบทบาทในการพยายามโน้มน้าวใจเพื่อนร่วมทีมอย่างจาดอนซานโชให้ขอโทษเอริกเทนฮากเพื่อยุติการถูกขับออกจากทีมชุดใหญ่แหล่งข่าวใกล้ชิดกับเอริกเทนฮากกล่าวว่าเขาประทับใจในทัศนคติของแฮร์รี่แม็กไกวร์หลังเจ้าตัวรู้ว่าเขาไม่สามารถเป็นกัปตันทีมได้อีกต่อไป และมีความกังวลว่าการเปลี่ยนตำแหน่งกัปตันทีมอาจรบกวนบรรยากาศในห้องแต่งตัวแต่ก็มีข้อสังเกตว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์รับมือกับการตัดสินใจนี้ได้ดี ดาร์เรนเบรนท์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษแนะนำอารอนแรมสเดลนายด่านสำรองของอาร์เซนอลให้ย้ายออกจากอาร์เซนอลไปแย่งตำแหน่งตัวจริงกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีและเวสต์แฮมยูไนเต็ดเบนเชื่อว่าแรมสเดลมีความเหนียวหนึบกว่าโกในทีมชั้นนำอีกหลายคนในเวลานี้โดยเฉพาะนิกโป๊ปที่หากย้ายไปก็มีโอกาสแย่งมือหนึ่งได้โดยเบนได้กล่าวว่านี่คือจุดที่ยากเพราะเมื่อคุณมองไปยังตารางคะแนนแล้วคุณเริ่มคิดถึงอารอนแรมสเดลผมคิดว่าเขาไม่น่าจะย้ายไปที่ไหนก็ได้แต่ก็มีหลายสโมสรที่ผมเชื่อว่าเขาเก่งกว่าโกที่พวกเขามีอยู่ในตอนนี้ ผมอยากจะบอกว่าแรมสเดลคือโกที่เก่งเมื่อเทียบกับผู้รักษาประตูของท็อตแนมฮอตสเปอร์กับมาร์ติเนสของแอสตันวิลล่าและผมคงให้เขาเหนือกว่านิกโป๊ปด้วยซึ่งเป็นโกของนิวคาสเซิลนั่นแหละ ผมคิดว่าเขาเก่งกว่าโอนาน่าด้วยซ้ำไป นี่คือความเห็นของผมนะ ผมคิดว่าเขาเก่งกว่าโกของเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วย แน่นอนแหละว่าเขาเก่งกว่าโกของเชลซีด้วย ตอนนี้เราได้สี่สโมสรแล้วนะ พอล สโคตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรายอมรับว่ากังวลอนาคตของเอริกเทนฮากอาจโดนเซอร์จิมเรดคลิฟปลดหลังจากได้เข้ามาดูแลฝ่ายฟุตบอลสโมสร ซึ่งสโคได้ถูกถามการมาของเซอร์จิมเรดคลิฟจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของโค้ชชาวดัตช์หรือไม่ สโคได้ตอบว่าบางทีคุณก็กังวลเรื่องผู้จัดการทีมเมื่อเจ้าของคนใหม่เข้ามาดูแล ผมคิดว่ามันน่าเป็นห่วงว่าเอริกเทนฮากอาจจะต้องไป ผมคิดว่าเขาควรอยู่ต่อนะ ผมชอบเขามากๆ สิ่งที่เขาทำในปีแรกมันยอดเยี่ยมมาก ใช่เลย โอเคแหละว่าเขามีอาการบาดเจ็บเยอะในซีซั่นนี้ และทีมก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ แต่เราจะเอาแต่ไล่ผู้จัดการทีมออกในปีที่สองหรือปีที่สามมันก็คงไม่ได้ บางทีพวกเราต้องเชื่อมั่นในตัวเขา และผมคิดว่านี่คือผู้จัดการทีมที่ใช่ในการทำแบบนั้น ผมคิดว่าเขามีความโหดเหี้ยม ผมคิดว่าเขารู้ตัวดีว่าตัวเองต้องการอะไร เขายังไม่ค่อยได้สิ่งนั้น แต่ผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะทำได้ ต่อมาพอล สโคได้ตั้งคำถามถึงนักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาของปีศาจแดง ซึ่งตอนนี้มีดาโลและแอรอน วานบิซาก้าจับจองอยู่ โดยเขาให้สัมภาษณ์กับช่อง YouTube Webby and O'Neill ว่า ผมไม่มั่นใจว่าดาโลในตำแหน่งแบ็คขวามีดีพอที่จะแข่งขันในเกมใหญ่ได้หรือเปล่า ผมไม่ชัวร์เลยว่าบุคลิกของเขามันเพียงพอที่จะรับมือกับการลงเล่นในเกมสำคัญหรือไม่ ในด้านเกมรับอารอน วานบิซาก้าก็สามารถทำได้อย่างไม่มีปัญหานะ แต่อย่าเข้าใจผมผิด เกมรุกเขาพัฒนามากขึ้น ผมคิดว่าความสมดุลของทีมมันผิดเพี้ยนไปหน่อยเท่านั้นเอง และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจ จารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ